สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยหรือ FA Thailand ได้ประกาศรายชื่อ 56 นักเตะทีมชาติไทยชุด U23 นะครับ เพื่อจะแยกเก็บตัวเป็น 2 ชุดในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ราชประชาปากช่อง โดยทางสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ประกาศรายชื่อ 56 นักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เพื่อเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ ก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่ 1 จะเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ผู้รักษาประตูนะครับณัฐพัฒน์มากท้วมจากสโมสรโปลิศเทโร FC ณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาจากสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC นราวิทย์อินทเจริญจากสโมสรนครศรียูไนเต็ด พันธกิจบุญยโชติจากสโมสรแพร่ยูไนเต็ด กองหลังนะครับสพลน้อยวงจากสโมสรโปลิศเทโร FC พิชิตชัย เสียนกระโทกนะครับจากสโมสรโปลิศเทโร FC ธวัชชัยอินประโคนจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ชนพัฒน์บัวพันธ์จากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด วาริชชูทองจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด บุครีเล็มดีนะครับจากสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด ธนชัยนาคธนกุลจากสโมสรสมุทรปราการซิตี้ ธีรกวินจันศรีนะครับจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ด ภูมิชนกแกมกล้าจากสโมสรอยุธยายูไนเต็ด กองกลาง สงครามสมุทรน้ำพึ่งจากสโมสรโปลิศเทโร FC สตวัตลีลาจากสโมสรโปลิศเทโร FC สิทธาบุญล่าจากสโมสรการท่าเรือ FC ชวันวิทย์แซ่เล้าจากสโมสรพรามแบงคอก ภัคพลบุญช่วยจากสโมสรเกษตรศาสตร์ FC พลทกรหานรัตนะสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ปฏิภาณชัยโพเทพสโมสรชัยนาทฮอบินณัฐพงษ์เชื้อกามุตจากสโมสรนครศรียูไนเต็ด นรากรแก่งกระโทกนะครับสโมสรอยุธยายูไนเต็ด พงศพักตั้งทรัพย์สโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด วงศกรตโมพุทธศิริสโมสรสุพรรณบุรี FC กองหน้านะครับอับดุลเราะห์มาน เอสซาดีสโมสรโปลิศเทโร FC พินวัฒน์ผลสว่างสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC พันธมิตรประพันธ์สโมสรพีทีประจวบ FC ธนกฤษละออไขสโมสรนครศรียูไนเต็ด กลุ่มที่2นะครับจะเก็บตัวฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ตุลาคม 2567 มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ ผู้รักษาประตู ภูมิวรพลวรรณบุตรสโมสรบุรีรัมย์ FC ณัฐวุฒิผู้บุญสโมสรการท่าเรือ FC สุพนัทสุดาทิพย์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดสรวรรณโพสมันนะครับสโมสรสงขลา FC ชมพัฒน์บุญเลิศสโมสรชลบุรี FC กองหลังนะครับภัทรพลศึกษากิจสโมสรสุโขทัย FC ชัยพลอดทนสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด วัชรชัยโพธิบาลสโมสรการท่าเรือ FC อรุชาดวงดาวสโมสรเกษตรศาสตร์ FC ธนกรสิงห์โคกกรวดสโมสรพัทยายูไนเต็ด อัตพลแสงทองสโมสรสมุทรปราการซิตี้ พิทวัฒน์จีนไทยสโมสรสุพรรณบุรี FC เพทายพรมจันทร์สโมสรสุพรรณบุรี FC ชานนท์ธรรมาสโมสรจันทบุรี FC กองกลางนะครับเสกสรรราตรีสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซุนดะฮาเซกาวะสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ศรียศด่านสกุลสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ชลชาติทองจินดาสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ฟิลิปปิยวัฒน์วายนะครับสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดกฤตินสุวรรณศรีนะครับสโมสร สมุทรปราการ FC พัชรพลเหล็กกุลสโมสรสมุทรปราการซิตี้ภูริเดชแคลนตันสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ด พีรพัฒน์ผลสว่างสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC กสิดิตกาลสินธุ์สโมสรชลบุรี FC กองหน้านะครับพานุพงษ์วงศ์พิลาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภควัฒน์สัพพโสสโมสรการท่าเรือ FC เกริกพลอาบรำสโมสรแพร่ยูไนเต็ด และยศกรบุรพาสโมสรชลบุรี FC การเก็บตัวครั้งนี้นะครับก็จะ เก็บตัวที่ราชประชาปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับก็มีเป็น2ชุดนะครับที่แบ่งออกมาชุดละ 28 คนนะครับ ชุดแรกก็จะฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 นะครับชุดที่ 2 จะฝึกซ้อมระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียกตัวนะครับของนิชิกายะและทีมงานเป็นครั้งแรกนะครับในการเรียกตัวนักเตะ ทั้ง2ชุดนี้ครับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อจะคัดเลือกนะครับ เพื่อจะคัดเลือกตัว เป็นทีมชาติไทยชุดU23 ซึ่งจะลงทำการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญ2รายการ นะครับในปีหน้าก็คือ ทัวร์นาเมนต์ซีเกมนะครับที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ แล้วก็รอบคัดเลือกนะครับฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชีย ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้น การทำงานอย่าง 100% นะครับของนิชิกายะ เราจับตามองครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าปกติแล้วปัญหาที่ผ่านมาคือทีมไทยชุดU23 เนี่ย จะมีประเด็นการไม่ปล่อยตัว ในไทยลีกของเราเพราะว่าU23 ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยจะไม่ใช่ FIFA Day ครับ ทางสโมสรจะปล่อยตัวหรือไม่ปล่อยตัวก็ได้และนักเตะ U23 ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะเป็นนักเตะที่สังกัดสโมสรแล้วครับเล่นในระดับอาชีพแล้ว ในช่วงใดก็ตามแต่สโมสรต่างๆก็มีความสำคัญในการใช้นักเตะเหล่านี้ก็จะไม่ปล่อยตัวมาทำให้ทัวร์นาเมนต์ของ U23 ค่อนข้างจะมีปัญหานะ แต่ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขส่วนหนึ่งครับก็เรารอดูว่าจะเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นอีกหรือไม่ แต่ผมคิดว่านะครับนักเตะที่เข้ามา รวมทีมครั้งนี้ก็ล้วนแล้วแต่สังกัดสโมสรที่มีชื่อเสียงนะครับดูรายชื่อแล้วก็ใช้ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่อยู่ในรุ่นหนุ่ม นะครับจะมีทั้งเคยติดทีมชาติและไม่เคยติดทีมชาติมาก่อนผสมกันอยู่นี่แหละครับ แล้วก็ต้องหาความสามารถนะส่วนบุคคลเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคของแต่ละคนว่าสามารถที่จะทดแทนกันได้ในตำแหน่งต่างๆถ้าเกิดคนหนึ่งไม่ติดคนหนึ่งจะติด มาแทนได้ไหมแล้วก็ระบบการเล่นเป็นทีมเนี่ยมันจะสามารถ เสริมจุดที่พึ่งความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะบางคนนี้ได้ไหม นะครับปัญหาคือถ้าเกิดมีนักเตะฝีเท้าดีเนี่ย ไม่ติดเข้ามามันเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบทีมนะเมื่อก่อนเนี่ย แต่ถ้าเกิดใช้ระบบการโค้ชในลักษณะของโค้ชอิชิเนี่ย ให้นักเตะมีอยู่ในระดับปานกลางก็ได้ครับฝีเท้าอ่ะแต่ขอให้รับแท็กติกได้ดีมีความขยันมีความฟิตนะ มีความฟิตมีความขยันแล้วก็มีความตั้งใจในการเล่นเข้าใจ ระบบ งานการเล่นที่โค้ชวางมาให้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะขับเคลื่อนไปได้ดีด้วย ตรงนี้เองครับเป็นจุดที่เราจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับนักเตะที่ไม่สามารถจะมาร่วมทีมได้ นักเตะหลายคนนะอย่างยศกรบุรพาอย่างนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะฝีเท้าดีและเคยติดทีมชาติมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญนะในแดนหน้าของทีมชาติไทยชุดนี้ เดี๋ยวเราจะรอดูต่อไปครับว่า ทางนิชิกายะเนี่ย จะเลือกใครบ้างนะครับใน 56 ตัวผู้เล่นเนี่ยให้เหลือ 23 ตัว ที่จะลุย ศึก 2 ศึกใหญ่ในช่วงปีหน้านะครับว่าจะ มีนักเตะคนใดบ้างที่จะเป็นนักเตะใน list รายชื่อของ U23 แต่ว่าทั้ง 56 รายชื่อเนี่ย คืออยู่ในขอบเขตที่นิชิกายะ ได้ดูตัวไว้นะครับแล้วก็ปรึกษากับทีมงานในการเรียกตัวมาครั้งนี้โดยจะแบ่งเป็น2 part 2 ทีม ในการเก็บตัวนะครับที่ปากช่อง นครราชสีมาเป็น2ช่วงติดต่อกันในช่วงนี่แหละครับช่วงที่เขา แข่งขันฟีฟ่าเดย์กันอยู่นี่แหละฮะ ก็เป็นข่าวคราวนะครับความเคลื่อนไหวนะครับมีประกาศออกมาแล้วเริ่มต้นนะครับนับหนึ่งแล้วครับ U23 จะเป็นอย่างไรบ้างทีมนี้นะครับสำหรับโค้ชที่มา ใหม่นะครับก็คือนิชิกายะ จะรอดูผลงานครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็แน่นอนนะครับการทำงานของนิชิกายะเนี่ยจะร่วมทำงานกับโค้ชอิชิอย่างใกล้ชิดนะครับ ทางโค้ชอิชิก็จะลงมาช่วยดูแลแล้วก็ทางนิชิกายะเนี่ยก็จะมา ดูงานนะครับกับทีมชาติชุดใหญ่ของอิชิด้วย ต่อไปนี้นะครับเราจะเห็นการทำงานประสานกันระหว่างทีมชาติไทยชุดใหญ่กับทีมU23 ในทางด้านเรื่องวิธีการฝึกซ้อมนะครับสปีดบอลเทคนิคต่างๆนะครับที่มันจะต้องไปด้วยกัน เพราะว่าทีมทั้งสองจะต้องเป็นทีมคู่ขนานไปนะครับเพื่อที่จะส่งต่อนะครับ ส่งต่อนักเตะขึ้นมาอย่างชุดใหญ่ ทางด้านU23 เองก็จะพยายามมองหาตัวนักเตะ ที่เป็นรุ่นเยาวชนขึ้นมาติดทีม U23 แล้วก็มีการพัฒนา ในลักษณะเดียวกันกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งตรงนี้เป็นผลดีครับผมคิดว่าปัญหาต่างๆเนี่ย คือทีมของอิชิอิเขาไม่ได้ใช้ซูเปอร์สตาร์อยู่แล้วครับ ปัญหานักเตะจะมาติดหรือไม่มาติดขอให้คุ้นเคยกับโค้ชนะครับ ขอมีฝีเท้าที่ใช้ได้และตั้งใจ ผมคิดว่าทีมชาติไทยเราจะไปได้ดี และนักเตะ คนใดก็ตามแต่นะครับ ที่ ตั้งใจที่จะมาติดทีมชาติ แล้วก็เรียกตัวเข้ามาเนี่ย นะครับ ผมคิดว่านะมันจะเป็นอนาคตของตัวเขาเองในอนาคต เพราะว่านักเตะสามารถพัฒนาทางด้านเทคนิคฝีเท้าได้ทุกคนครับ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเราพึ่งนักเตะที่เป็นลักษณะฮีโร่เป็นลักษณะที่มีฝีเท้าจัดจ้าน ด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาสะสมมาด้วยตัวเขาเองครับ แต่ต่อไปนี้ครับระบบของทีมชาติเนี่ยจะพัฒนานักเตะขึ้นมาด้วยระบบทีมครับ รอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทีม U23 เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับ สำหรับผลงานของโค้ชนิชิกายะ ก็ตอนนี้กำลังเรียกตัวมารวมทีมกัน แล้วก็เราจะรอดูทีมงานของสตาฟโค้ชชาวไทยนะครับที่มาร่วมงานกับนิชิกายะ ดูครับว่า U23 ของเราจะเป็นอย่างไรบ้างต่อไปครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์